ราคานี้โอเคไหม โรมาโนเปิดตัวเลขลิเวอร์พูลยื่นซื้อลาเวียรอบสอง หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พยายามที่จะเดินหน้าคว้าตัวโรเมโอ ลาเวีย มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมวัย 19 ปีของเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมหลังจากที่โดนปัดข้อเสนอในรอบแรก โดยฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวคนดังชาวอิตาลี ได้ออกมาเผยว่าทีมดังแห่งถิ่นเมอร์ซีไซด์ได้ยื่นข้อเสนอรอบใหม่ด้วยจำนวนเงินที่มากกว่าเดิมเป็น 45 ล้านปอนด์ประมาณ 1,980 ล้านบาท เป็นที่เข้าใจกันว่าข้อเสนอครั้งใหม่ของโรเมโอ เป็นที่เข้าใจกันว่าข้อเสนอครั้งใหม่ของโรเมโอ ลาเวียใกล้เรียบร้อยแล้ว ค่าตัวประมาณ 42.5 ล้านปอนด์บวกกับออปชั่นพิเศษอีก 2.5 ล้านปอนด์ซึ่งก็ทำให้เจ้าตัวมีค่าตัวรวมประมาณ 45 ล้านปอนด์แน่นอนลิเวอร์พูลต้องการที่จะปิดดีลนี้ให้จบ เนื่องจากมีคู่แข่งอย่างเชลซีที่ก็ให้ความสนใจในตัวลาเวียเช่นกัน ขณะที่อาร์เซนอลยังไม่แสดงท่าทีเนื่องจากโทมัส ปาเตยังคงอยู่กับทีมนักข่าวคนดังทวิตข้อความสำหรับโรเมโอ ลาเวียยังคงมีสัญญาอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันที่ต้องหล่นชั้นไปเล่นในลีกหรือแชมเปี้ยนชิพอีกถึง 4 ปี และนั่นทำให้นักบุญสามารถโก่งค่าตัวนักเตะได้ตามที่ใจต้องการขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ